ใบใดสิบสองล้านถือมาดูบ้างดูใบใดเดินหาเบ้าง ตัวนี้ เก้าหาย้ายแปดเก้าหา
แปดเก้าห้าเด้อสิบสองล้าน
อ่าแปดเก้าห้าเหมือนกัน
ไหนโชว์โชว์ให้ผมเบิ่งแน่
แปดเก้าหาตรงนี้
คุณแม่โชว์โชว์มาทางผิดไหมหันเลขมาทางผิดไหมครับเออ
ไทยเบิ้งไล่สดนะ แปดเก้าหา
นี่ละแปดเก้าห้าเด้อ
ปีนี้ไม่ออกแค่เก้าหา ปีกายออกทะเบียนรถผมพอดีเลย
เปิดนะครับ แปดเก้าห้า
สักสามตัวเลยทะเบียนรถผมพอดี
แปดเก้าห้านะครับ
แปดเก้าหา เบิ้งได้ยายเด้อเอาสองตัวท้ายลอตเตอรี่อยู่นี่ไปมาสองตัวท้ายลอตเตอรี่ดึงมาสองตัวท้ายลอตเตอรี่มีบ่ดึงมา ดึงมาดึงมาเฮียตัวไหนสองตัวท้ายลอตเตอรี่ดึงมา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 ตีแนวเด้อดึงมาดึงมาเฮียตัวไหน ดึงแห้งนี่แม่ส่งบ่มีแห้งเลยดึงมาดึงมาสองตัวท้ายลอตเตอรี่ตัวไหน ดึงมาอีกดึงมาอีกดึงมาไกลดึงมามันปีนอยู่ดึงมาตัวไหนสองตัวท้ายลอตเตอรี่ดึงมาไกล
อันนั้นทับดึงก็ออกเลย
ดึงมาอีกมาทับบ่ ทับ ทับ แน่นดึงไว้แน่นเอาลูกหลานมาสองตัวท้ายลอตเตอรี่ตัวไหนดึงมาเพิ่น ดึงมาแห้งตัวไหน ดึงมาอีกบ่ต้องเห็นตัวดึงมา ดึงมาแห้งดึงมาแห้งดึงมาอีกบ่ต้องเห็นครับดึงมาไกลตัวไหนสองตัวท้ายลอตเตอรี่มันจะออกงวดที่มาดึงมา ดึงมาแห้งในแม่ส่งตอดคอยแต่บุดึงมาแห้งเลยดึงมาเออเอาดูซื้อเอาคันนี้นั่น
หนึ่งเก้าเด้อ
เลขโควิดตัวนี้
หนึ่งเก้านะครับ
เอาหลายได้หลายเอาหน่อยได้หน่อยเอาชุดเอาใบแล้วแต่
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้านะครับ
ชุดบ่มีติ มีชุดบ่ เออเอาเดี๋ยวไปซื้อเพิ่มมาเด้อ
หนึ่งเก้านะครับ
แต่เบอร์โทรเราบอกมัน
สามตัว
เออเอาเขาเคียงไว้อย่าได้มาได้โทรมาหาผมได้ทุกคนไม่ต้องเสียเงินอีกเด้ออยากรู้จักยังโทรถามได้คือกันไม่ต้องเสียเงินอีก
นี่นะครับแม่ค้าลอตเตอรี่
ผมได้หน่อยก็ได้แต่น้ำใจ หลายกับผู้ขายผู้หน่อยแล้วผู้หน่อยยังท่านจะขาดตัวสองสามร้อยไปเด้อ
เอาเดี๋ยวมาเบิ่งลอตเตอรี่น้ำกัน เอาคุณแม่เอามามาโชว์ดีๆนะครับ
โทรมันออกอากาศนั่นข้างบนออกอะไรงวดที่แล้วดึงมา
เออ นี่นะครับ
แปดสองงวดที่แล้ว
เดี๋ยวได้คุณแม่เด้อ นะครับไอ้นี่สามหนึ่งเก้านะครับแปดเก้าห้าเด้อสามหนึ่งเก้าแปดเก้าห้านะครับรวยรวยโศกโศกมันมันรางวัลที่หนึ่งน้ำกันนะครับ
นายกคนต่อไปเป็นคนที่เท่าไหร่
เอาขอบคุณคุณแม่นะครับ สาธุสาธุ รวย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 เด้อ
เรียกว่าเขาหาผมเป็นเด้อ ตามตัวเด้อตัวนี้ยังไงก็ลูกค้ามันหลายเด้อเดี๋ยวรับสายรับตัวกับตัวยำตัวกับตัวดู
ครับ
เดี๋ยวรับตัวลูกค้าตัวเขาหลายตัวเรียกว่าหกล้านเฮ้ยอยู่หกล้านมองดูหกล้านนี่บ่ไปไหน ตัวนี้หกล้านเจ็ดสอง
เจ็ดสองเด้อ
เอออาจารย์เอา ขายคนเจ็ดสอง
เจ็ดสองนะครับไก่น้อยเก๊กได้เจ็ดสองนะครับลอตเตอรี่
ได้ใบเดียวเจ๊
ไก่น้อยเก๊กได้เจ็ดสองเด้อ
บ่ได้หลายไปได้ใบเดียว ดึงเอาดึงเอาเอาเบอร์ได้เจ๊เด้อ
เอากลับมาเบิ่ง
เอาลูกละเอาสองตัวท้ายลอตเตอรี่เพิ่นพร้อมสองตัวท้ายลอตเตอรี่ต่ออยู่นี่มาลูกสองตัวท้ายลอตเตอรี่ห้าแปดนี่บ่มีเอาไว้จักสองใบมีบ่ห้าแปดอ่ะ
ห้าแปด เอาลอตเตอรี่มาเบิ่งเลย
มีบ่
ห้าแปดแล้วก็เจ็ดสองเด้อ
ห้าแปดมีขายเอาจักสองสามใบเจ๊เอาหลายได้หลายเอาหน่อยได้หน่อยห้าแปดเรียกมาเลย
ห้าแปดแล้วก็เจ็ดสองนะครับจิกลอตเตอรี่ห้าแปดแล้วก็เจ็ดสอง
ตัดลงไทยห้าแปดเอาเลย เอานี่ใต้ดินเจ๊ใต้ดินไปเปิดเบิ้งอยู่บ้านเจ๊ผู้ใดเบิ้งน้ำ ปีนี้พ่อโทรหกบ่เจ๊ เจ๊มักซื้อเลขบ่ครับ มักบ่ ได้บ่งวดที่แล้วได้บ่
อาญา
กันซื้อถึงบ่งวดที่แล้ว หาลูกละ งวดที่แล้วข้างบนออกหยัง
เรามีให้ท่านทากันฟรีๆ
แปดสอง
แปดสองแม่นบ่เจ๊
แต่ลุกไม่
ตอนนี้มีหนีบ่เจ๊
นั่งก็โอยลุกก็โอย
แต่บอกว่ามีหนีอายบ่แม่นเด้
เท้า
นี่วะ
มีแต่คนไปหนีบ่
มันหลายคนนี่
เอองวดที่มาอยู่นี่อาจารย์คนหนีขอเขาอย่ามาอย่ามาใกล้อย่ามาขออย่ามาเรียกมันอยู่ในหนีเจ๊
เรามีพนักงาน
งวดที่มา
มันสิมีดวงยี่หวะดวงบ่ค่อยมี
ครับ เจ้าเกิดพ่อสอยังดีว่าไงดีว่าดียังมาสิบอกว่าหนีงวดที่มาอยู่นี่ บอกพ่อสอมาเสียค่าค่ายวันนั้นติดต่อให้เด้อ ในหนีสิมีตำราอ่านให้ฟัง นี่ เลขงวดที่มาอยู่นี่ตอนนี้ผมจะไปเปิดปัจจุบันกับลูกกับผัวผู้อื่นไปเจ้าเด้อเสียค่าค่ายก่อนเด้อ เจ้าเกิดพ่อสอหยัง พ่อสอเกิด
อาการปวด
สาสองปีมาแม่แม่นบ่บ่ตั้งแต่คนได้ซีซีหนึ่งเจ้าแม่นบ่ในนี่มีคำตอบมันตอบเท่านี้เจ้าจ่ายเท่านี้มันตอบเท่านี้จ่ายเท่านี้โอเคบ่เบิ่งได้ทั้งลูกทั้งผัวให้เลขความละเอียดเด้อเดือนนะครับเจ้าเกิด
มีกำลัง
เดือนเกิดเดือนหยัง
ทำท่าจะล้ม
เดือนเดือนเกิดบ่
อย่าไป
ค่าลมนะจ้า
เดินล้มกับผู้ใหญ่เดินล้มไม่เหมือนกันนะคะเด็กเดินล้มเจ็บนิดเดียวก็ลุกได้ผู้ใหญ่เดินล้มเจ็บเป็นปี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ลูกละเบิ่งดวงให้เพิ่นดูลูกสิได้อาศัยบ่ผัวสิได้อีกบ่เบิ่งได้เพิ่นเฮียนเด้อปีนี้เจ้าซีซีปีไหนนี่สิอ่านให้ฟังได้เด้อคันรวยหน่อยมันก็ตอดเอาหน่อยรวยหลายมันก็ตอดเอาหลายอยากให้เพิ่นเอาหน่อยให้เอาหลายเจ้
เจ้าหลายมันมี
เอาแล้วแต่วาสนาเนาะเอาเอากี่บาทค่าดูมาโอ้ยร้อยห้าสิบบ่หลายหรอกเจ้วาสนาดี
หนึ่งห้าศูนย์นะครับ
เอาไปสิมีเงินล้านเดียวร้อยห้าสิบบ่แพง
ค่าคายหนึ่งห้าศูนย์เด้อนะครับค่าค่ายไกลหน่อย หนึ่งห้าศูนย์นะครับ
เมื่อไหร่ทั้งลูกทั้งแม่ทั้งพ่อเออเดี๋ยวจะเพิ่งให้ดีมาดีเดี๋ยวสู้ฟังเออนี่ละนั่นละเดี๋ยวสิมาจะได้ดวงเจ้าเกิดเดือนไหนก่อนเจ้า
ตามเบาๆอย่าไปนั่ง
เออกรกฎาคมบ่
นั่งดูยืนดูโรค
นั่นละเออใส่เดี๋ยว
อยากให้พ่อแม่พี่น้องมาลองทาน้ำมันหน้าทิพย์กันทุกคนเพื่อสุขภาพที่สมบูรณ์
วาสนาดีเจ้ามีเงินล้านต่อไป
เอาโรค
ตอนนี้มีเงินล้านไป
ไว้ตรงนี้
เออต่อไปจะมีเงินล้านเด้อเดี๋ยวมีปีใดอาจารย์จะบอกสู้ฟังเจ้าเสียเท่านี้ไม่ต้องเสียอีกอย่างไรก็ได้โทรหาอาจารย์ได้ทุกวันเด้อ
บอกตรงไหน
นี่ลาไทยเอาเบอร์โทรสองเบอร์ไทยไทยอย่างไรก็ได้โทรมาหาได้ทุกวันไม่ต้องเสียอีก พอเบอร์โทรพิมพ์มาทัน
ค่ะ
เออปีนี้ดวงจะดีเลขเบิ้ลสี่สี่ปีนี้เจ้าพึ่งพญานาคเด้อปีนี้เด้อ พ่อสอเกิด พ่อสอเกิดเจ้าออกสู่ปีที่อันสองสองเจ้าเคยถึงบ่เออพ่อสอเกิดเป็นเลขมงคลซื้อไปวันใดมีโอกาสได้สิบสองล้านเดือนเด้อพึ่งนาคสี่สิบสี่ปี นาคหมายเลขสี่สี่ ดึงมาอีก ดึงมา
โอ้บอกจิกนาคหมายเลขสี่สิบสี่กับจิกได้นะครับ
นี่อายุเจ้าเจ๊
สี่สี่ค่าค่ายหนึ่งห้าศูนย์นะครับ
เริ่มเข้าวันที่หนึ่ง
สี่สี่ค่าค่ายหนึ่งห้าศูนย์เด้อท่านผู้ชม
วันที่หนึ่งมีโชค เด้อ เดือนหน้าท่านพึ่งนาคไม่ลำบากแสนสบาย เจ้านายช่วยชักนำให้เงินคำเป็นรางวัล แต่อาสันในกายามีโรคามาเบียดเบียน หรือปวดท้องเศร้าหมองใจ แต่อย่างไรก็ยังดีเพราะนาคีช่วย มีศัตรูก็ไม่กล้าเพราะนาคาเป็นแท่นรอง เรื่องคู่ครองต้องสมใจ อันลาภยศมีมากมาย แสนสบายในพระทัยมีจิตใจอันผ่องแผ้วเหมือนได้แก้วมณีโชติเดือนหน้าสิ่งดีที่เขามาหาเจ้าเดือนนี้บุญมาจะน้อยอดเอาอีกสี่หามือได้เกเด้อแต่เวลานี้กันนะอันนี้
สวน
วันอย่างวันเกิด
ทำนา ทำงานหนักจนเกินไปก็อยากให้
ดูแลพ่อแม่หน่อยจะน้อยแต่อนาคตเจ้าบ่ลำบากเด้อจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขไม่เดือดร้อนในการหาเลี้ยงชีวิตเป็นแค่พระโพธิสัตว์เลี้ยงเจ้า
แล้วมันดี ค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน บางคนไปยกของหนักจนเกินกำลังสันหลังมันก็ย่อทำให้ปวดต้นคอปวดเส้น
ตกหลุมทองหมายเลขหก ซ้ำตกทางกสารเจ้าอนาคต ทองยางหน่อยบ่ขาดหกบาทเด้อในชีวิตเด้อ
ปวดสันหลัง ปวดหัวไหล่เคลื่อนตัวไม่ได้แขนขาไม่มีแรง
ตอนนี้ฮอดหกบาทไป คือแปลสภาพไปแน่แล้ว แม่นบ่เออบ่มีต่อไปที่มีหกบาทอย่างหน่อยเด้อทองเด้อ
ทำงานหนักไม่ได้ ยกของไม่ไหว
พ่อบ้านยังบ่
ลองมาทากันเลยนะคะเดินเข้ามาทาน้ำมันนาค
พ่อบ้านพ่อสอหยัง
พศสิบห้า
ทิพย์ ร่างกายก็จะสดชื่นมีชีวิตชีวา
เดือนหยังพ่อบ้าน เดือนมีนาสิบห้าอยู่ในปีกุนเมษาเป็นปีชวด
ปวดหัวมึนงงปวดที่ซ้าย
ผู้นี้ผู้แรกผู้สอง
ย้ายไปที่ขวา
นะ
ให้ขยันมาทาที่ขมับถ้า
ผู้นี้ผู้แรกผู้สอง
แฟนว่ะ
อ่า
เป็นไซนัส
ได้ผู้เดียว
ถ้าเช้านี้แต่น้ำมันนาคทิพย์
เจ้าขี้หน้าตัวหนึ่งผัวขี้ตัวหนึ่งเจ้ บ่ถ้าเป็นครูจะได้เสได็ไปไหนอยู่เด้อผัวเด้อ
ทาในโพรงจมูกแป๊บเดียวก็หายใจโล่งเลย
บ่ถ้าเป็นครู
จะได้ปลากันวันนี้
เออแมนบ่ตายต้องเลิกกันบ่มือใดกันมือนึง
สำหรับพ่อแม่พี่น้อง ได้ลองทาน้ำมันนาคทิพย์ทาแล้วรู้สึกมีประโยชน์นะคะ
บ่จะได้เสได็อีกครับดวงยังไม่สมพงษ์กันเด้อ ลูกมียคน ผู้ใหญ่พ่อสอนหยัง
ต้องการนำไปทาที่บ้านเข้ามาติดต่อที่รถหน่วย
ลูกคน
ของเราได้เลยค่ะคน
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่สี่หนึ่ง
เที่ยวไว้ได้ที่บ้านเก็บไว้ได้นานเป็นปี
สี่หนึ่งปีขานบ้านหยังคนนี่
วันพฤหัสบ่
น้ำมันนาคทิพย์
ผู้ชายผู้หญิงแต่งงาน
ผู้หญิง
ใช้แล้วดีจริงๆเชิญเลยนะคะเชิญเลย
ไป ปีนี้ระวังอุบัติเหตุระวังสุขภาพเด้อผู้สองพ่อสอนหยัง
เสียงที่คุณได้ฟังอยู่ในขณะนี้เป็นคลิป
หาหนึ่งจ้ะ
นี่บ่
โฆษณาประชาสัมพันธ์จากหน่วยอนุรักษ์สมุนไพรต้นไม้กอหญ้า
วันหยังล่ะ วันอังคารปีชวด เออผู้ใหญ่ด้วยลูกเจ้าผู้นี้หมาลูกเขยจะน้อยปานกลางบ่รวยบ่จนพอได้กินได้ทานแต่ว่าลูกเขยหลายเจ้าผู้นี้ยังตามสามสี่เขยได้เจ้าเด้อ
ที่นำมา รักษาโรค วันนี้ได้มี เอาน้ำมันนาคทิพย์เป็นน้ำมัน
ได้ลูกเขยหลายคนจะได้ค่าดองดูจะน้อยผู้ที่มีเงินหลายคือผู้ใหญ่ได้ลูกเจ้าเด้อ
สมุนไพร ที่มีประโยชน์
ลูกเขยเกิดปีหยังลูกเจ้าบ่ผู้ใหญ่
ให้พ่อแม่พี่น้องได้ทดลองทานกันที่
ว่าเขาจะเป็นครูบ่สิเบิ่งให้ เดี๋ยวปีขึ้นเขา
ไม่เรียกร้องเงินทองใดๆทั้งสิ้นสำหรับคุณประโยชน์ของน้ำมันนาคทิพย์
ลูกเขยเจ้าพ่อสอนหยัง บัดพ่อสอนหยังพ่อเจ้านี่
ใช้ทาแก้เคล็ดขัดยอก
เจ้าเบิ่งได้ว่าจะเป็นครูว่าเป็นครู
ฟกช้ำ
บอกพ่อสอนมาเบิ่งได้เลย
มีแต่มีแต่สิปลากันบ่กับผัวน่ะ
อาการปวดเมื่อยต่างๆเช่น
กับผัวข่อย
แม่เจ้ากับเราพ่อปลาก็ตายจากกันบ่มือใดก็มือหนึ่งเพราะฉะนั้นดวงพระท่านถือครูยังสิได้ไปไหนอยู่
ปวด ปวดเอวปวดขา ปวดตามข้อปวดหัวเข่า
ตอนนี้มีหนีบ่
ปวดเส้น
ถ้าเขาตอนให้สิบสองล้านการทำบุญนับไปหน่อยจังล้านบ่เนี่ย
ปวดกล้ามเนื้อและปวดกระดูก มือ
จ้า
เออมายกมาบ่ถือบ่เอาก็ถือทำบุญจังล้านนะตอนนี้ผมสั่งโบสถ์สั่งเจดีย์ซอยหลวงพ่ออยู่เด้อไปทำบุญเนี่ยเจ้าได้สั่งบารมีไว้คือกัน
บวมเท้าบวมมือชาเท้าชา ปวดหัวมึนงง ปวดต้นคอไซนัส
ผมสั่งกับหลวง
ภูมิแพ้
ปลาได้ปลา
พ่อท่านแล้วอยู่
เส้นปอด
บ่ปีนี้กับผัวน่ะ
บอกว่าได้ครับที่แน่คือบ่เป็นครู
ทาแล้วหายค่ะหรือว่าถ้าปวดตาม
กันอานิสงส์หลายก็อยู่กันดู
กระดูก
หาได้หายากเด้อผัวน่ะฮะ
อานิสงส์หน่อยปากันไว้เป็นสันเด้อหาลูกละเบิ่งเกเบิ่งกันได้สิบสองล้านเพิ่นให้ล้านหนึ่ง
หายาก หายากอีหลี
ต้น
เบิ่งเด้อเกเด้อ
หาง่ายอยู่แต่ว่าคนดีหายาก
เก เบิ่งสิมันตอนให้เอาไปได้สิบสองล้านกินมาลูก
ทาและ ด้านใต้เอเชีย
เพิ่นเพิ่นให้ล้านหนึ่ง
ที่อยู่ในระบบกระแสเลือดนี้มีอาการดังกล่าวขอเชิญเดินตรงมาที่หน่วยประชาสัมพันี่ธ์น้ำมันนาคทิพย์เรามีไว้
ไปไหนมาดูมีกี่มาบ่อยู่น้องกิ ไปไหน มาเบิ่งก มาเดี๋ยวมา เดินมา เดินมาแล้วพี่
ทากันที่ฟรี
เดินเดินพี่เดินพี่โอ้เดินมาพี่มันออกไปแล้วทุบมันบอกไปนี่แม่เบิ่งดูตัวไหน
ปวดหลังมากๆปวดขามากๆมันทรมานถ้ากำลังปวดอยู่อย่าไปอายนะคะ
ไปไหนมีบ่ มีบ่ มีบ่
ไม่ตัวมากบ่
เอายาโตพา
ถ้าบุญถ้าบุญออกมาด้วยจะทั้งบุญบ่
ค่ะมาที่หน่วยประชาสัมพันธ์นาคทิพย์
เอาถ้าบุญออกมา ยี่สิบล้าน
มันบ่มีอันห้าแปดเด้
เชิญเลยนะคะ
มีบ่
ไม่ผิดหวัง
ไม่แต่แปดอ่ะ
เออบ่มีเอาตัวกลางก็แล้วแต่
บางคนปวดจนเดินไม่ไหว
เอาเอารถเอาตัวกลางก็ได้เจ๊
ห้าแปดแล้วก็เจ็ดสอง
ขาไม่มี
เอาตัวกลางก็รถเชื่อว่า
นะครับไก่จิก
เวลาเดิน
แปดหา
ลอตเตอรี่
ทำท่าจะล้ม
ตัวกลางก็ได้ ไป
ต้อง
โอ้นะครับไก่น้อยแสนรู้เด้อท่านผู้ชม
ไปหอดตัวตรงแผงอื่นค่อยเอาอีกเอาไว้จักใบสองใบก็ได้เอาเลย
เด็กเดินล้มกับผู้ใหญ่เดินล้มไม่เหมือนกัน
เออเอาเลย เจ๊นี่ ให้เอาเบอร์โทรอาจารย์ถือถ้าบุญน้ำเนี่ย
เด็กเดินล้มเจ็บนิดเดียวก็ลุกขึ้น
ได้หรือเปล่า
กันถือแล้ว
ได้
เออนี่มีสองมีสอง
มาทำบุญน้ำ
ผู้ใหญ่เดินล้มเจ็บ
เบอร์นี่ละ ถ้าบุญ